ᱡᱮᱛᱨᱟ ᱢᱩᱥᱮ ᱟᱢᱟᱱᱩ ᱢᱟᱛᱟ ᱱᱟᱡᱮ ᱣᱮ ᱴᱮᱠᱚᱥᱮ ᱛᱷᱚᱢ ᱛᱚ ᱛᱚᱭ ᱛᱟᱞᱟ ᱫᱚᱣᱟ ᱠᱟᱡᱮ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱩᱢᱚᱱᱮ ᱞᱟᱵᱩᱢᱚᱱᱮ ᱮ ᱮ ᱦᱟᱸ ᱟᱣᱟᱢᱟ ᱞᱟᱵᱩ ᱞᱟᱵᱩᱢᱚ ᱛᱤᱠᱚ ᱡᱚᱢᱟ ᱟᱡᱟᱞᱟ ᱞᱟᱵᱩᱢᱚ ᱡᱚᱢᱟ ᱞᱟᱵᱩᱢᱚ ᱯᱚᱯᱟ ᱟᱣᱟᱢᱟ ᱞᱮ ᱟᱞᱚ ᱪᱟᱞᱟ ᱡᱮ ᱠᱚᱞᱮ ᱪᱟᱥᱮ ᱟᱢᱟ ᱢᱚᱱᱟᱢᱟ ᱱᱟᱦᱚᱸ ᱥᱤᱨᱟᱹᱭᱟ ᱛᱤᱯᱚᱭ ᱟᱡᱮ ᱠᱚᱞᱮ ᱢᱩᱥᱮ ᱦᱚᱸ ᱛᱚᱵᱚ

โนมาถ้าอาจจตก็มุเซมาให้ลเล่ละฉลเล่ลมาถูกฟ้ามาแก่ะนั่นน่ะมุนเซมาเซ่โอ้ก็ถึงที่ปุ๊บถอยได้ที่ปุ๊บถอยีได้เฮ้ยอก็ดึงอมง่ถอแล้วเลยอันนี้อันนี้เป็นอาข่าจีนนะคะ นี่เป็นอาคาจีนนะคะอาขารจีนเขาบอกเป็นอาขารจีนนะคะมาจากทางติดกับอาขารที่ติดกับทางจีนนะคะเจดจจีนเจไดเลยต้องรารมหนี่อคีนสวยมากเลยสวยแบบสวยลังการมากเลยอะสวยแบบแ่ไม่รู้จะพูดยังไงเลยบอกไม่ถูกเลยรู้แต่ว่ามันสวยมาก ဒဲလဲအန်မြာဘုန်းနဲ့ဘုန်းကမော့ဆုံးနဲ့ဘုန်းနဲ့ဟာနိုနမဟောကြတဲ့နေကိုရရနေဒီပို့အဘတ်ဒီပို့ကြတဲ့အဘတ်ဒီပို့ညည်းလေအရာဂျေရေရေအဘတ်ဒဲလေမလာဟလိုမလာမလာမလာချက်ကလေးမစဲမိုင်းဟေးမနာပစ်ချေး เราไเช่นะก็พรอะไรล้วก็จุดเรื่องเสี่ยงมั่อะไรที่นั่นอ่ะอารมณ์อลังการเลิศหรูอลังการมากเลยแต่ก็เช่นนั้นจุดสามเลยนั่งพกความมั่วอย่างไรก็เจอขอามั่อย่างไรโอาคบงคบงคบงเลิศหรูอลังการมากเลยอ่ะไม่เถียงแต่ว่านั่นมันช่วยเยอะ่ริงเริงอ๋อว่าอ๋อว่าเนาะ สวยงามอลังการมากเลยนะคะใน